สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
อ๋อ
สถาน
โอ้ย
ขอโทษทีค่ะเป็น
เราอยู่ที่สถาบันวิจัยค่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณ
อ๋อ
แนะนำก่อนว่านี่คือพี่แจ่มนะคะแล้วก็พี่น้อยค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแตงกวาค่ะยูทูบเบอร์ของเรา
และนี่ก็คือแทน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 ให้อวยพรเจ้าของวันเกิดหน่อยค่ะ
โอ้เอ่อ ขอให้คุณแตงกวาร่ำรวย
ร่ำรวย
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ อย่าลืมพี่แจ่มนะคะ
Happy happy ค่ะ Happy happy เดี๋ยวเอา paper มา happy <laughs> อย่าทำงานดึกเดี๋ยว paper น่ากด
อย่างเด้อ
ไม่ใช่
ขอให้
ขอให้ขอให้
ขอให้แบ่งคุณเอิร์ธมาให้ฉันบ้าง
ขอให้ชีวิตนี้มีแต่ความร่ำรวยสวยๆ แฟนรักแฟนหลงนะคะ
เออ
โปรเจกต์แบบเลิศ
ขอให้ได้เฮฟวี่เมทัลแปดตัว
อาจารย์เมินว่ะเดี๋ยวหนูจะใส่ใส่ขึ้นไปทั้งหมดเลยว่าเป็นใครมาจากไหนไปพร้อมกับคุณแตงกวาหน่อยค่ะ
ขอให้โชคดีจ้ะ
อ่ะ เอาใหม่
บอกว่าเดี๋ยวพาไปกินชาบูนะ
เออ เดี๋ยวค่อยอุ๊ยนี่คือเบื้องหลัง เบื้องหลังพี่ เบื้องหลังพี่แจม
ที่ส่งเหรอ ที่ร้านเด็กอะ
เรียกเลย
เฮ้ยระวังโดนผม
ขอให้ส่งไปอีกหัวข้อนะ
อะไรวะ
ผมว่าจะส่งไปสี่อะ
เออฉันมาขอเธอของหัวข้อเอง
คุณพี่คิดว่าเขาจะรู้เรื่องหรือยังคะ
เขียนภาษาไทยสิ
รู้หรือยังอ่ะมีปิดไฟด้วย
แค่นี้กินเต็ม
อ๋อ จะถ่ายวิดีโอเหรอ โอเคเรียกเลยค่ะทุกคน
ทำไมต้องปิดไฟ
ข้างในข้างนอกสิ
ไปเลยเรียน
เอาถือเลย คุณแม่ถือ อุ้ยหนูถือกล้อง
โอ้ยเทียนละลายหมดแล้วค่ะ
เรียกออกมาเร็วเรียกออกมาเร็ว คุณทีเค
เร็วๆเร็วๆสัญญาณจะร้องนะ
ไม่
แล้วเทียนละลายหมดแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พูดอยู่ บื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลัง
ไม่ต้องป๊าพี่กิฟตั้งใจแกล้งหนูป่ะเขาปิดไฟหนูคิดว่าแผ่นดินจะไหวอีกรอบ
เป่าเลยเป่าเลย
เออ
เย
ปังปัง
้
ย้อนหลังแปดปีน่าสงสารเกิดทั้งทีแผ่นดินไหว
ปัง หนูไม่เคยบอกเจ๊กมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ
เฮ้ย
ทำไมมันดูเศร้าทำไม
เอ้ย
ก็เกิดวันหยุดราชการทุกที